คือว่าวันนี้จะออกไปทำคลิป แต่สิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้คือ ยางรั่ว โอ้โห แล้วบ้านก็ อยู่ห่างตรงนี้ก็อีกประมาณเป็น10 กิโลอ่ะ โหเซ็งเลย โบกใครไม่ได้บ้างเนี่ย <laughs> เออ ไงเป็นงี้ นี่เนี่ยนะฮะก็มีพี่ใจดีอยู่ท่านหนึ่งนะครับพอดีว่าผมไปนั่งรอตรงศาลานะครับก็คือว่าผมจะให้แม่มารับนี่แหละนะครับแล้วทีนี้เขาก็วนมาถามผมว่า พี่ปั่นจักรยานเหมือนกันมีใครมารับหรือยังอะไรเงี้ยเนาะพี่ไปส่งไหมอะไรไหมนั่นแหละนะครับก็เลยว่าอ่ะงั้นก็รบกวนพี่เขาหน่อยเหมือนกันนะครับ ก็ยกมือลงแล้วนะฮะ ก็มาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมร้านอยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวต้องช่วยค่าน้ำมันพี่เขาสักหน่อยนะครับก็อุตส่าห์มีน้ำใจมาให้ผมนะอ๋อขอบคุณมากเลยนะครับ <laughs> ครับผมพี่ใจดี พี่โบครับ จะออกไปทำคลิป ยางรั่ว ยางมันรั่วยางมันทรยศวันนี้ เรียบร้อยครับ เปลี่ยนยางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปลุยกันต่อนะฮะบ้านห้วยแร้งคลิปเรายังไม่จบนะครับเดี๋ยวไปเริ่มต้นคลิปใหม่นะฮะ